สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองการตีบวกนะครับ ก็เตรียมมาเป็นเสื้อพระห้าตัวครับ แล้วก็ประทายแพะอีกสามชิ้น ก็ไม่ใช่ของราคาแพงอะไรมากมายครับ ก็ เสื้อพระนี่ก็ตัวละ หนึ่งจุดห้า ครับ ประทาแพะนี่ก็ อยู่ที่ประมาณ สี่แสน สี่แสนห้า ครับ เอ่อ ที่ผมมาตีนี่เพราะว่าผมเปลี่ยนเซตไอเทมสวมใส่ใหม่นะครับ ก็ ตอนแรกผมใส่ formal formal อีวิรุตนะครับ ตอนนี้ก็ขายทิ้งไปแล้วครับ แล้วก็ ขายอริกระทิ้งด้วยครับ แล้วก็มาซื้อ ขาวแดงกระดาษแทน เพราะว่า จะลอง พี วี พี มั่งครับ ถ้าเกิดว่าใช้อริกระดเนี่ย เราจะต่อยแรงครับ แต่ว่ามันจะไม่เร็วครับ แต่ถ้าเกิดขาวแดงเนี่ย มันจะ ลด ระยะเวลาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ทำให้เราต่อยเร็วขึ้นครับ เอ่อ ว่าแล้วก็ลองตีบวกเสื้อเลยครับ ตัวแรกครับ เอ่อ ผมเตรียมอีลูมายี่สิบสี่ก้อนครับ เรียบร้อย ผมจะค่อยๆบวกไปนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนครับ ของผมมันจะเวียนเวียนไปครับ เอ่อ ผมจะไม่ใช่พวกที่บวกจนต้องแตกจนหมดนะครับ ผม ผมจะคิดว่าถ้าเกิดว่าถึงจุดที่บวกคุ้มแล้ว ผมก็ไม่บวกต่อครับ เพราะถ้าเกิดบวกต่อเนี่ยบางทีมันก็ไม่คุ้มนะครับ เช่น ถ้าเกิดเราได้บวกห้าหนึ่งตัวแล้วได้บวกสี่หนึ่งตัว ถ้าเกิดเราขึ้น จะเอาบวกสี่ขึ้นบวกห้าอีกตัวหนึ่งด้วย บางทีมันจะไม่คุ้มครับ เพราะว่าถ้าเกิดแตกไปก็เหมือนเรา เสียเงินไปเปล่าๆ แต่ถ้าเกิดเราเก็บไว้เนี่ย เราก็เอาบวกสี่ไปทำทุนมาตีบวกห้าใหม่ได้อีกรอบนึงนะครับ อาจจะได้บวกห้ากับบวกสี่อีกรอบนึงก็ได้ครับ ฉะนั้นก็แล้วแต่ความคิดครับ แต่ของผมนี่ไม่ไม่ค่อยชอบบวกทีเดียวนะครับ บวกหนึ่งให้หมดก่อนนะครับ นี่ก็บวกหนึ่งตัวสุดท้ายครับ ต่อไปขึ้นบวกสองเลยนะครับ ตอนนี้ก็บวกสองติดหมดนะครับ ห้าชิ้น ขึ้นบวกสามต่อครับ บวกสามหนึ่งชิ้นครับ ของผมนี่ก็อยากได้ บวกห้าสักหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ เป็นอย่างน้อยครับ อ่า แต่ก็หนึ่งครับ ขึ้นบวกสามแตกไปสองชิ้นนะครับ ก็เหลือบวกสามอยู่สามตัวครับ จากห้าตัวครับ เอ่อ ผมจะมาทดสอบด้วยนะครับ ว่าจะห้าตัวนี้เราจะได้บวกห้าสักชิ้นไหมครับ อ่า บวกสามแตกอีกหนึ่งตัวครับ ได้บวกสี่หนึ่งตัวแล้วนะครับตอนนี้ ได้บวกสี่สองตัวครับ เออเนี่ยบางทีผมเวลาได้อย่างนี้นะครับ บางทีผมก็เอาไปขายดีกว่าครับ เพราะว่า อย่างว่าครับ ถ้าเกิดว่าเรางบไม่เยอะนะครับ ทำอย่างเงี้ยมันมันจะได้มีงบมากกว่านะครับ เพราะว่าเราขายบวกสี่สองตัวเนี่ย เราจะขายราคาประมาณคูณสี่ของราคาหนึ่งตัวนะครับ ฉะนั้นก็ตัวละ หนึ่งจุดห้า ผมก็จะขายประมาณ ห้าถึงหก เอ็ม ครับ สมมุติว่าผมขายไป ห้า เอ็ม ก็จะได้ เสื้อพระมาตีบวกอีกสามตัวนะครับ ฉะนั้นก็ แล้วแต่ความคิดนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดขายไปสองชิ้นเนี่ย ผมขายได้ สิบ เอ็ม ผมก็ซื้อเสื้อพระมาได้อีกตั้งหลายตัวนะครับ เอามาตีบวกใหม่อีกรอบนึง เอ่อ ถ้าเกิดใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ อ่า แต่วันนี้ผมจะลองตีบวกห้าครับ เรียบร้อยครับ ได้บวกห้าครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย คือผมหยุดเลยครับ เอาบวกสี่ไปขายเอากำไรดีกว่าครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทดสอบอะไรมากกับดวงเราครับ เชื่อผมครับว่าทำแต่พอดีครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตีบวกขายนะครับ ผมไม่ได้ตีบวกขายครับ ผมเอามาห้าตัว ผมได้บวกสี่หนึ่งตัว แล้วก็ได้บวกห้าหนึ่งตัว ฉะนั้นคือกำไรครับ อ่า ผมได้บวกห้ามาใส่ยืดเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ได้เสื้อมาใส่หนึ่งตัวแล้วครับ สบายครับ อ่า ต่อไปมาตีคาถาแพะนี่ก็เหมือนของโบนัสของเล่นนะครับ เอามาตีเล่นเฉยๆ มาลองดูครับว่าจะได้บวกไปบวกเท่าไหร่ อ้าว อ๋อ ลืมเอาโอริมานะครับ เดี๋ยวไปเอามาก่อน อ่า มาต่อนะครับ ตอนนี้ก็ไปเอาโอริมาแล้วครับ ก็มาลองตีคาถาแพะครับ เรียบร้อยครับ บวกหนึ่ง ทำสูตรเดิมครับ เกือบแล้วครับ บวกหนึ่งวนไว้ครับ อ่า บวกหนึ่งเสร็จนะครับ ต่อไปก็บวกขึ้นบวกสองครับ แล้วแต่ใครจะใช้สูตรไหนนะครับ ผมชอบใช้สูตรนี้ครับ อืม บวกสองติดสองอันแล้วนะครับ เอ่อ วันนี้โดนค่อนข้างจะดีนะครับ บวกสองติดทั้งสามอันเลยครับ ต่อไปขึ้นบวกสามครับ อ่า แตกแล้วหนึ่งอันครับ แตกแล้วสองอันครับ อันนี้ผมมาตีบวกเล่นๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่เครียดครับ บวกสี่ครับ เนี่ยที่จริงอ่ะบวกสี่ บวกสี่นะครับ ราคาของมันอ่ะควรจะอยู่ที่ว่าสี่เท่าของราคาหนึ่งชิ้นนะครับ ฉะนั้นก็ขายตอนเนี้ยคือได้กำไรครับ ก็สามชิ้นที่เสียไปรวมอีโอรินะครับ คือถ้าเกิดขายอันเนี้ยได้กำไรเลย แต่ อยู่ที่เราครับว่าจะขายหรือไม่ขาย ตอนนี้ผมก็ยังคิดอยู่นะครับว่าจะขายดีหรือเปล่า เอาเอาเสื้อผ้าเอาเอาเสื้อซิลโรมาตีซิลโรมาตีเล่นหน่อยนะครับ คั่นเวลาครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ดวงไม่ดีแล้วครับ ก็ พอแค่นี้ดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับ